ชั้น 14 กลายเป็นประเด็นร้อน
ค่ะ
ทางการเมือง
แน่นอนค่ะ
ชั้น 14 กลายเป็น คดีที่มีมิติในทางอาญา
ด้วย
พูดกันง่ายๆ ชั้น 14 มันได้กลายเป็น ปมเป็นประเด็นที่เป็นที่มาของคดีอาญาและคดีทางการเมือง
ค่ะ
ชั้น 14 ไม่ใช่เขย่าขวัญแค่ คุณทักษิณนะแต่เขย่ารัฐบาล อุ๊งอิ๊งด้วยพูดกันตรงๆรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยพูดกันตรงๆนะ
ใช่ค่ะรวมไปถึงพรรคด้วย นั่นแหละค่ะ ต้องหนาวๆร้อนๆกัน
กลับมาเป็นประเด็นร้อนกลับมาเป็นประเด็นร้อนได้อย่างไรปรากฏว่ามีคนเอาเรื่องคุณทักษิณป่วยทิพย์
ค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมือง
เอาเรื่องของชั้น 14
ค่ะ
ไปร้องปปช.
ค่ะ
ขณะนี้ ขั้นตอนของปปช.ยังเป็นขั้นตอนของการแสวงหาข้อเท็จจริง
เพิ่งเริ่มแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่ง
แต่ไปได้เยอะแล้วว่ากันว่าภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้ก็จะสรุปเสนอ
ค่ะ
บอร์ดใหญ่ปปช.
ค่ะ รับไม่รับ
จะ รับไว้พิจารณาหรือไม่ถ้ารับไว้พิจารณาก็จะตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยุ่งนะเมื่อไหร่ที่เข้าสู่ชั้นไต่สวนเมื่อไหร่ที่
โอ้โห เป็นจุดเริ่มต้นละ
เข้าสู่ขั้นตอนของการตั้งอนุไต่สวนหนาว
จุดเริ่มต้นเขาดาว
แต่ในชั้นของแสวงหาข้อเท็จจริงมันก็หนาวแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าทันทีที่เรื่องเข้ามือปปช.และทันทีที่ปปช.เริ่ม action ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนแรกขั้นตอนของการแสวงหาข้อเท็จจริงก็ตามนะปรากฏว่าโอ้โหมันสะท้านสะเทือนและมีจิ๊กซอว์สำคัญอยู่2คน
ค่ะ
ที่จะกลายเป็นพยานปากเอก
ถูกต้อง
จะเป็นตัวแปรคดีชั้น 14 จิ๊กซอว์คนแรกก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท
ค่ะ เขาเปิดหน้าเปิดตัว
อดีตผบ.ตร.และคนที่2ก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
บิ๊กโจ๊ก
อดีตรองผบ.ตร.
แค่เอ่ยชื่อ
เรื่องของเรื่องก็เพราะว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ เตมีเวท
ออกมาเปิด
เคยแถลงข่าวเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2567
ใช่ค่ะ
ครั้งนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าได้มีโอกาสเข้าไป พูดคุยกับคุณ
ทักษิณ
ทักษิณแบบ face to face ที่ชั้น
ที่ชั้น 14
14 ถึง 2 ครั้ง
ใช่ค่ะ
ปลายเดือน 66 ครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ต้นปีปลายปี 66 ครั้งหนึ่งและต้นปี 67 อีก1ครั้ง
ใช่ค่ะ 14 November 66 กับ 10 กุมภา67 2 ครั้ง
2 ครั้งด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ หลักฐานยืนยันก็คือแชทไลน์ระหว่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับคนของคุณทักษิณ
นัดหมาย คน ที่นัดหมายให้ไปเจอกัน ให้ไปคนเดียว
นัดหมายให้เจอกัน
กี่โมง
วันไหนกี่โมงอย่างไรเอาใครไปด้วยได้หรือไม่อะไรประมาณนั้นนะครับ ไปดูตัวอย่างแชทไลน์ซึ่งวันนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หยิบฉวย เอามาประกอบการแถลงข่าวสักนิดสิครับ
ใช่ค่ะ อืม
ตัวอย่างชิ้นแรกนะ
ค่ะ
ท่านกรณีท่านเสรีช่วงเย็นๆหลัง5 โมงช่วงสัปดาห์หน้าท่านสะดวกวันอังคารหรือวันศุกร์คะ ขอบพระคุณค่ะ ต่อมา
ท่านเสรีตอบไปว่า
ท่านเสรีก็ตอบว่าวันอังคารที่14ครับ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าคิวท่านเสรีวันอังคารที่14เวลา 17.00 น.ขอบพระคุณค่ะ โอเค
อืม
ใกล้เวลาผมไปรอท่านที่โรงพยาบาลครับโอเค
โรงพยาบาลครับ อันนี้คุยกันสื่อสารกันรอบแรกนะ14 พฤศจิกายน 66
ส่งมาเป็นปึกเลย มีแชทไลน์เป็นหลักฐานเป็นปึกเลยเป็นแชทไลน์ที่ยืนยันที่เป็นใบเสร็จที่มัดว่ามีการสื่อสารกันระหว่าง
ค่ะ นัดหมายคุยกัน
เสรีพิสุทธิ์กับคนของคุณทักษิณได้นัดหมายกันให้คุณเสรีพิสุทธิ์ไปเจอคุณทักษิณที่ชั้น14วันไหนเวลาไหน ไปคนเดียวหรือไปกับใครด้วยได้อะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะคุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกเลยว่าได้ไปเจอจริง
แต่ผมก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ๆว่า
แล้วชื่อบิ๊กโจ๊กเข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไร
อืม
บิ๊กโจ๊กมีส่วนเป็นตัวประสานคิวหรืออย่างไร
ทำไมมีชื่อบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กอยู่ณที่เกิดเหตุด้วยหรือไม่อย่างไรทำไมชื่อบิ๊กโจ๊กจึงถูกล่ากเข้ามา เกี่ยวพันกับคดีชั้น 14 นี่ก็คือ movement ทางฝั่งของปปช.
ค่ะ
อีก1 หรือ 2 สัปดาห์ก็คงจะประมวล ข้อเท็จจริงทั้งหมดนำขึ้น
เบื้องต้น เสนอคณะกรรมการ
เพื่อพิจารณาว่าจะ
รับหรือไม่รับก่อนนะ
รับไว้ไต่สวนหรือไม่รับไว้ไต่สวนหรือไม่
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเขาบอกว่าในชั้นของ การแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
ทางสำนักงานปปช.เขาได้มีหนังสือ แจ้งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ขอให้ส่งเวชระเบียน ทุกโรงพยาบาลจะต้องมีเวชระเบียนเวชระเบียนคืออะไรก็คือประวัติการรักษาคนไข้แต่ละคน
เขาเรียกประวัติข้อมูลการรักษาคนไข้ ใช่ค่ะมันจะมีละเอียดยิบเลยวันไหนยังไงเล็กน้อยอะไรยังไงมันจะระบุอยู่ในนั้นหมดเพราะมันมีผล
มีลายเซ็นของหมอ
แต่ละคน
รับรองเป็นชั้นๆด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
จ่ายยาอะไรยังไง
ป่วยแค่ไหน
ค่ะอาการหนักมากน้อยแค่ไหนจ่ายยาอะไรยังไงจะมีระบุไว้หมดเพราะเป็นข้อมูลที่หมอถ้าเปลี่ยนหมอมาดูเขาจะรู้สามารถ follow up ได้
ปรากฏ ว่าโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ส่งเวชระเบียน น่าจะ2 ครั้งและถ้าครั้งที่3 ยังไม่ส่ง
ไม่ส่งอ่ะ
ฟังมาว่า สำนักงานปปช.จะตัดตอนละ
ไม่รอละ
จะรวบรวมเรื่องทั้งหมดนำเสนอเพื่อขึ้นสู่ชั้นไต่สวน
ไม่รอข้อมูลเวชระเบียนละ
ใช่ แต่คราวนี้เรื่องมันยาวสิครับ
ไม่ได้จบแค่ปปชนะ
ล่าสุดคณะกรรมาธิการความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎรประธานก็คือโรม
ค่ะ รังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน
จับคดีชั้น 14 ไปสังเคราะห์ มีหนังสือเชิญ
ค่ะ
ใครบ้างครับเชิญพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เชิญพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
อืม
เชิญพลตำรวจโทนายแพทย์โสพลรัตน์สิงหจารุ
ค่ะ
เชิญนายพันตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินเวชวิธานดังนี้เป็นต้น
แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
ไปให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องมันยาวแน่ๆดังนั้นเราจะไปกันที่
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะสวัสดีค่ะท่านเสรีพิสุทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเสรีพิสุทธิ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เสรีครับ
ครับครับครับคุณเสรีครับ
ค่ะ
ทางกรรมาธิการความมั่นคงมีหนังสือเชิญคุณเสรีไปให้ข้อมูลวันไหนครับ confirm วันไหนครับ
คือยังไม่ได้มีหนังสือตรงมาตรงเห็นมีพรรคพวกเท่านั้นเองนะ
ครับครับครับ
ส่งเป็นไฟล์มา
ครับ
วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะ
ครับจะเป็นสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์
แต่ว่า
วันที่ 7ป่ะคะอืม
หน้าฮะ
คงไม่ได้ไปหรอกนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วปปช.กำลัง สอบสวนรายละเอียดต่างๆนะก็ใกล้
ครับ
จะ เสนอกรรมการ แล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะ
ครับ
สภาไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนอะไรต่างๆนะ
อ๋อครับครับ
อ๋อสภาไม่ควรยุ่ง
ก็ทำไม่ได้แล้ว
อืม
ครับครับ
มันก็เปิดเผยไม่ได้ใช่ไหมค
ครับ
ุณจะไปเรียกเจ้าหน้าที่ปปช.มาชี้แจงเขาก็เปิดเผยไม่ได้
ค่ะ
ใช่
นะและที่สำคัญอันหนึ่งกรรมาธิการมันมีตั้งหลายคณะ
ครับ
ได้มีตั้งหลายพรรค
ครับ
เพื่อไทยก็มี
ครับ
แล้วคุณไปเปิดเผยเพื่อไทยก็ยิ้มมาสิฮะ
อ๋อ
นะ ข้อมูลต่างๆมันก็ไป
รู้ข้อมูลอืม
สู่เพื่อไทยหมดนะ
ครับครับครับสรุปก็คือ
ใครที่ไปชี้แจงก็ถ้าใครไปชี้แจงก็ควรจะพูดความจริงอะนะ
ใครไปชี้แจงก็ต้องพูดความจริง
ที่ความจริง มันก็ไปอยู่ฝ่ายนั้นหมดอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าไปทำเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องนี้ก็มีคนมีเจ้าภาพอยู่แล้วนะ
อ๋อมีเจ้าภาพอยู่
ครับ
อ๋อ
แล้ว เรื่องของเรื่องก็คือ
นะครับ ครับ
คุณเสรีพิสุทธิ์ก็คงจะไม่ไปเพราะถือว่ามันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าไปอยู่ในมือของปปช.แล้ว
ครับ ครับ และอีกประการหนึ่ง พวกนี้ชอบพอ เชิญใครไปชี้แจงเสร็จแล้วก็มาแถลงข่าวเลยถูกไหม
อืมอืม
ค่ะ
แถลงข่าวเพื่อการเมืองไงโอ้ยเรื่องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้อ้าวตายเลย
อืม เปิดเผยหมดข้อมูลเหรอคะ
อืม อืมข้อมูลเปิดหมด
อืม
สมัยผมเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยตัวดีเลย
ตัวดีเลยเหรอ
อืม
ประชุม เรื่องยังไม่ยุติยังไม่อะไรเลยเพิ่งเรื่องประชุมพอมีข่าวลงไปแล้ว
โอ้
ลงไป
อ๋อ
ข่าวแล้ว
อ๋อครับ
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องกรรมาธิการมัน
ครับ
การจะแถลงมันต้องมติกรรมาธิการนะ
ครับ
แล้วกรรมาธิการต้องลงไปแถลงร่วมกันไม่ใช่ พอได้ข้อมูลแล้วพรรคก้าวไกลเอาไปแถลงเลย
ครับ
อืม
คนที่ไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการเลยมีแต่พรรคก้าวไกลไปแถลงนั้นเรื่องทำงานอย่างนี้มันใช้มันก็ไม่ค่อยได้นะ
อ๋อมันมีธงการเมืองมากเกินไปมันจะ
ผมก็ติตำหนิไปตอนนั้นก็ไม่โกรธผมไม่พอใจผมกัน
ครับ
นะ
อืม
ถ้าผมเป็น ผู้บัญชาสมัยเหมือนตำรวจสมัยก่อนผมตั้งกรรมการสอบสวนไปแล้ว นะ คือทำงานไม่เหมาะสมนะ
ฮะ
มันมีเรื่องอื่นตั้งเยอะแยะการวิการความมั่นคงนะ
ฮะ ครับ
เรื่องตากใบเรื่องก่อกูดเรื่องอะไรต่ออะไรไปทำสินะ
ตากใบก็กูดดีกว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของชั้น14เลยเพราะปปชเขาเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วงั้นเถอะ
ใช่นะแล้วก็ มันก็เปิดเผยไม่ได้หรอกนะ นะครับ
อีกอย่างหนึ่งสมมติว่าถ้าถูกเชิญแล้วสมมติว่าไปถ้าไปก็ต้องพูดความจริงถ้าพูดความจริงในที่ประชุมกรรมาธิการมันก็จะมีคนของเพื่อไทยอยู่ด้วยดังนั้นมันเสียรับหมดถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้คือเหตุผล
อีกอย่างหนึ่งที่ติติงนะครับโดยเฉพาะฝากไปถึงคุณโรมประธานกรรมาธิการความมั่นคงก็คือ เรื่องยังไม่ยุติเรื่องยังไม่สะเด็ดน้ำหรืออะไรที่ควรจะปิดลับเอาไว้ก่อนแล้วรีบลงมาแถลงอันนี้ต้องพึงระวังกันสักนิดหนึ่ง
ใช่นะ ก็ยังวันเนี้ยบ่ายผมก็จะไปเป็นพยานให้โรมเขา นะที่ศาลแพ่ง นะก็เนี่ยด้วยจากการแถลงข่าวของเขาเนี่ยแหละนะ
อ๋อเหรอเอ๊ะคดีอะไรฮะ
<laughs> คดีไอ้ อะไรอ่ะสวทรงเออ่ะ
อ๋อสวทรงเออ๋อ
นะไปค้ายาเสพติด
อ๋อค่ะ
สวอุปกิต
อืม
สวอุปกิตเขาฟ้องคุณโรมทั้งทางแพ่งและทางอาญาบ่ายวันนี้มีคิวพิจารณาในส่วนคดีแพ่ง
ใช่
คุณเสรีพิสุทธิ์จะไปเป็นพยานทางฝั่งโรมเขาเหรอฮะ
ครับเขาขอร้องมาพี่เสรีช่วยเป็นพยานผมหน่อยเอ้าเราก็ อะไรก็ได้ว่าเพราะ จริงๆข้อมูลนะ เราก็ฟังมานานแล้วนะ
ค่ะ
ครับแต่เราไม่ได้ผีผามอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับไม่จำเป็นต้องพูดก็ไม่ต้องพูด ใช่ไหมไอ้นี่พูดหมดโดนเขาล่อแล้ว
อ๋อ
เรียกเงินตั้งเยอะแยะ
ครับครับ
นะ
ในส่วน
ก็ไม่เป็นไร
ในส่วนคดีแพ่ง
เป็นพยานให้น้องนุ่ง
ในส่วนคดีแพ่งมันไปถึงไหนแล้วฮะพอทราบไหมฮะเนี่ย
ก็เพิ่งสืบฝ่ายโจทก์เสร็จแต่วันนี้ฝ่ายจำเลย
อ๋อสืบพยานฝ่ายจำเลยโอ้มันก็ใกล้แล้วนะเนี่ย
ครับครับ
มันใกล้แล้วนะเนี่ย ถ้าฝ่ายจำเลยมันก็จวนแล้วนะเนี่ย โอ้โห
แต่ผมก็สงสัยทำไมไม่ศาลก็ไม่ ให้จำหน่ายคดีไว้ก่อนแล้วรอคดีอาญานะ
นั่นน่ะสิ เพราะคดีอาญานี่มันยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอฮะ
นะ ยัง ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเขาฟ้องคู่ขนานแพ่งกับอาญาเนี่ยคดีแพ่งเขามักจะดึงรอผลของคดีอาญาถูกไหมฮะ
ใช่ความจริงมันก็ฟ้องควบรวมไปนะที่ศาลอาญาเลยก็ได้ นะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันอาศัยพยานหลักฐานในชุดเดียวกันได้นี่ถูกไหมฮะ
อาญาบวกแพ่งไป ใช่ใช่ใช่ครับนะ
ก็ไม่ทราบสิครับว่าทำไมเขาแยกทำไมมันเป็นแท็กติกคดีอะไรไหมฮะ
<laughs> ก็คงใช่มั้งแต่ว่าศาลน่าจะศาลแพ่งน่าจะรอได้นะ
ค่ะ
อืม
ท่านเสรีขออนุญาตถามหนึ่งคำถามได้ไหมคะเผอิญมีคนฝากเขียนมาจริงๆเขาบอกว่าท่านเสรีออกมาเปิดประเด็นเพื่อต่อรองผลประโยชน์ตอนนี้ไม่มีเป้าเลยไม่ขอยุ่งท่านน่าจะต้องอธิบายคำถามนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นร้อนในโซเชียล
อันนั้นมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ครับ ไม่มีเป้าไม่ขอยุ่งไงผมไม่ให้การหมดแล้ว นะ
ไปให้การหมดแล้วไป
ให้การจน
ไป
ให้การ
ละเอียด
ให้การหมดเรียบร้อยแล้ว
ที่ปปชหมดแล้วโอเค
อธิบายสักนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
ไม่งั้นคนจะเข้าใจผิด
ยังแนะนำอะไรต่างๆเขาด้วยเลยนะ
ครับ
แล้วก็ส่งรองหัวหน้าพรรคที่ไปด้วยไปให้ข้อมูลหมดแล้วล่ะ
ครับ
วันนี้แนะนำปปช.เพิ่มเติมเลยเห็นคุณประไนเปิดประเด็นมาว่าป
ครับ
ปช.ก็จะขอเวชระเบียนจาก
โรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหม
ค่ะ
ครับใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
ฮะ
นะไม่ต้องไปรอหรอกนะ
อืม
เอางี้ทำไมไม่ขอไปที่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บัญชาข้าราชการตำรวจล่ะ
อ๋อครับครับ
ไม่ขอไปที่คุณภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุมตำรวจล่ะ
อืม ครับ
ในเมื่อคุณคุมตำรวจคุณต้องทำหน้าที่บางที่
ครับ
ไม่ใช่ไปประชุมแต่งตั้งจบภารกิจนายก
ครับ
โอ้ยทำงานแบบนี้มันก็ไปไม่รอดหรอกเหมือนคุณประยุทธ์น่ะเหมือนคุณเศรษฐาน่ะ9 ปีกับปีหนึ่งสำนักงานตำรวจก็มีแต่พังลงพังลงเร็วลงทุกวัน
ครับ ครับครับ
ทำงานกันอย่างนี้นะ
ครับดังนั้น
นี่คุณอุ๊งอิ๊งก็ไปประชุมแต่งตั้งผบ.เสร็จแล้วหมดแล้วหมดหน้าที่แล้ว ภูมิธรรมก็ให้คุมตำรวจที่ไม่เห็นทำอะไรเลยนะ
อืมอืม
ทำอะไรเรานี่เอาปปช.รู้ไหมผู้บัญชาข้าราชการตำรวจนะก็คือนายกรัฐมนตรีกับคุณภูมิธรรม
อืม อืม
ขอไประเบียนขอไปสองคนนี้
อืม
สองคนนี้ไม่
อย่าไปขอโรงพยาบาลตำรวจอืมอืม
สองคนนี้ไม่ให้ก็ดำเนินคดีสองคนนี้ไปด้วย
อืม
ดีไหม
โอ้โห <laughs> เสนอแบบนี้เลยนะให้กับปปช.
<laughs>
เอามันอย่างนี้แล้วจะไปทำอย่างนู้นไงเล่า
ค่ะ
โอเค
แพทยสภาอีกแพทยสภาก็สอบเรื่องนี้
ค่ะ
ผมคนนอกผมยังรู้เลยว่าเสร็จแล้วทำไมไม่ขอแพทยสภาหรอ
อ๋อแพทยสภามีการสอบเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วด้วยมีผลสรุปแล้วเหรอคะ
แต่ว่าการเมืองก็คุมแพทยสภาอยู่ไง
อืมอ๋อ
ถูกไหมรัฐมนตรีสาธารณสุขมาจากเพื่อไทยนี่
เพราะ
โน่นขอไปทางนู้นด้วย
เพราะแพทยสภาเขา
แพทยสภา
ครับ
ตรวจสอบ เรื่องป่วยทิพย์ไม่ป่วยทิพย์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับรายละเอียดเยอะแยะผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างหรอกนะ
อืม
แต่รู้ว่าเขามีการตรวจสอบแล้ว
แต่เรา
อืมอืม
เป็นผู้บริหารส่วนราชการมาก่อนเรารู้ว่าเอ๊ะถ้ามีหน้าที่จะต้องทำอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ปปช.ก็ ควรจะรู้สิ ก็ขอไปทั้งแพทยสภาขอไปทั้งนายกด้วย
ครับ โอเคนึกออกนึกออก
นะแพทยสภาขอไปที่รัฐมนตรีสาธารณสุขมาละ
ครับครับเอ๊ะผมย้อนนิดนึงนะฮะตอนที่คุณเสรีพิสุทธิ์ไป
นะ ครับ
ไปให้ข้อมูลในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงของทางปปชนั้นน่ะนะครับแล้วทางปปชเขาขออะไรเป็นพิเศษฮะขอแชทไลน์เรื่องการนัดหมายใช่ไหมครับ
ให้ข้อมูล
ก็ไม่ได้ขอแล้วผมเตรียมให้เขาหมดแล้วแหมผมมันพนักงาน
อ๋อส่งแชทไลน์ไปให้เลย
อ๋อเตรียมแบบชุดละเอียดเต็มให้เลย
โอ้ฮะยืนยันว่ามีการนัดหมายจริง
เรียบร้อยไม่ต้อง ขอเติมหรอก ยังถามก็เลยว่าเอ๊ะน้องแล้วน้องสอบพี่เนี่ยน้องไปชั้น14ยังอ่ะ ยังเลยค่ะเอ้าแล้วทำไมไม่ไปเล่าจะได้รู้ว่าผมพูดจริงพูดโกหกถ้าคุณไปแล้วเนี่ยนะคุณมีคลิปคุณมีภาพถ่ายท่านชั้น14เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มาถามผมเพิ่มเติมได้
อืม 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 อืม
นี่คุณไม่ไปเลยแล้วคุณจะรู้ได้ไงผมโกหกไหม ไม่โกหกพูดจริงพูดเท็จ
อืม แล้วเจ้าหน้าที่ปปชว่าไงฮะ
แล้ว ยังไม่ได้ไปไงแล้วตกลงจะไปไหมล่ะยังไม่ทราบเลยค่ะโอ้ตอบคำถามนี่มันใช้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อยังไม่ อืม
นะมันต้องไปสิต้องไปก่อนหน้านี้แล้วพอรับเรื่องแล้วไปเลย
ไปดูที่จริงจะได้คุยกันรู้เรื่องเหรอคะ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยมารออะไรก็ไม่รู้นะ
อืมอืม
แล้วปปช.ที่สอบผมยังบอกผมบอกโอ้ย ถามเรื่องคุณทักษิณเรื่องใหญ่ไหมถามผู้สื่อข่าวต่างๆด้วย
อืม
เรื่องใหญ่ทั้งนั้นน่ะนะเอาใหญ่จะไม่เอาคนใหญ่มาสอบผมเอาเด็กมาสอบผม
อืม
อ
อืมเหื
ม
แล้วผมเนี่ยที่จะไปให้การ
รอฮะ
ผมเด็กแล้วเปล่าเนี่ย นะคุณไปว่าผมเด็กว่าถ้าผมเด็กก็เอาเด็กมาสอบ
อืม อืมตกลง
อืม
แต่นี้ผม
เขาเด็กๆมาสอบเหรอ
เขาเจ้าหน้าที่เหรอคะ
แต่นี่ผมก็ระดับนี้แล้วเนี่ยรัฐมนตรียังยกมือไหว้ผมเลย
อืม
อืม
นายกยกมือไหว้ผมเลย
อืม
นะ
ว่า
อ้าวแล้วเอาเด็กมาสอบผมนะเดี๋ยวมีเสียงออดอ้อนมาเอ้ยหนูไม่ใช่เด็กนะหนู48แล้ว
<laughs> อ๋อมีเถียงกลับมาอืมอืม
แต่ของคุณแต่ของคุณก็ใหญ่ของคุณแต่ว่าผมมันไม่ได้แปดอะไรกับคุณนี่
อืมอืมเอา
อืม
นายก
เอา
รัฐมนตรีก็ไหว้ผมแล้วงั้นน่ะนะ
เอาเข้าใจเข้าใจ
อืม
ใช่ไหมแล้วผมไม่ใช่เด็กนี่ใช่ไหม
ครับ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 
ต้องเอาใจมาสอบที่
ครับครับ
นะแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องนะ ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องก็ได้เรื่องผมก็ให้ไปหมดนะ
ครับ
แต่ก็
ครับ
แต่ว่า
ให้ข้อมูลไปครบถูกไหมคะให้ข้อมูลไปครบถ้วนหมดอืม
อืมอืม
ใช่แต่ว่า
อืม
ในวิธีการสอบนะเอ้ย สอบผมเรียบร้อยแล้วผมให้ไปหมดแล้วถ้ามีข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะ
อืม
อยากจะสอบผมก็เชิญมาอีกสิถูกไหม
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้ให้ข้อมูลไปแล้วก็เงียบไปใช่ไหม
ค่ะ
อืมโอเค
ไม่รู้พอใจแค่นั้นหรือเปล่า
โอเค
อืม
รู้หรือเปล่าว่าเอ้ยควรจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
เป็นอย่างนั้นนะ
อืม คุณเสรีพิสุทธิ์ครับถามนิดนึงสิครับว่าใครเป็นคนประสานคิวตอนที่ไปเจอชั้น14ใครเป็นคนประสานคิวฮะ
ก็คนสนิทคุณทักษิณสิ
บิ๊กโจ๊กมีส่วนประสานคิวด้วยไหม
อ๋อไม่มีอ๋อหลังจากที่คุณนายออกรายการเมื่อวันก่อนนะ
อืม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 
เห็น เชิญสุรเชษฐ์เข้าไปนะ
อืมอืมอืม
อืม
ผมก็เลยโทรถามสุรเชษฐ์เฮ้ย
อืม อืม
โจ๊กคุณไปชั้น 14ด้วยเหรอ
ในฐานะ
อืมอืม
นะ อันนี้ผมพูดตามตรงนะ
ฮ่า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 
ค่ะค่ะค่ะ
ก็บอกไปครับอ้าวไอ้ฮะมีเขาเชิญไปด้วยเหรอบอกครับ
อืม
นะ
อืม
แล้วไงปปชก็เชิญไปให้การจะไปไหมบอกไปครับ
อืม อืม อืม
มันไม่เกี่ยวกับผมนี่ผมไม่รู้หรอก
โอเคโอเคเอาเป็นว่าบิ๊กโจ๊กได้บอกกับคุณเสรีพิสุทธิ์ว่าก็เคยไปที่ชั้น14เหมือนกันถูกไหมฮะ
อ๋อเป็นอีกเคสหนึ่ง
ไปครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ไปครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งอืม
โอเคสมมุติว่าถ้าถูกเรียกไปให้ข้อมูลก็ต้องไปว่างั้นเถอะ
ใช่
โอเคได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะท่านเสรี
ครับโอเค
ครับสวัสดีครับ
พิสุทธิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะ
โอเค ผมจึงพาดหัวข่าวว่า เสรีพิสุทธิ์กับ สุรเชษฐ์ เผลอๆจะเป็น keyword จะเป็นตัวแปรคดีชั้น 14 เพราะเมื่อสักครู่ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ของคดี
คุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าได้โทรถามบิ๊กโจ๊ก คุณไปชั้น 14 กับเขาด้วยเหรอ
บิ๊กโจ๊กรับว่าไปหนึ่งครั้ง
ไปครับหนึ่งครั้ง จะหนึ่งครั้งหรือจะสองครั้งก็คือไป
ก็คือไป
ถ้าเรียกไปสอบปากคำ
ต้องไปให้ข้อมูล
เรียกไปให้ข้อมูล ก็ต้องไปให้ข้อมูล
ตามนั้นแหละ
ตามนั้นแหละ จบ
<laughs> รอติดตามข่าวต่อไปจากปปช.แล้วกันจะสรุปมายังไง
อีก